มาแล้วค่ะ วารุตาได้ สี่สิบเจ็ด ยูโร ห้าสิบเอ็ด เซนต์ทำงานเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงได้มา พันเจ็ด โอ้โห พันเจ็ด พันแปด นับเลขกันไม่ถูกเลยค่ะสวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตากับแฟนจะไปเก็บขวดอีกที่หนึ่งค่ะ วารุตาไม่บอกนะคะว่าเป็นที่ไหน ขอเพียงทุกๆคนเอาธงใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าโปร่งแบบนี้ก็อย่าคิดว่าร้อนนะคะ หนาวค่ะ แล้วก็เตรียมตัวกันเลย เมื่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอนไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ
รุตาอยู่ที่ Oberhausen วารุตาจะมาเก็บขวด ไปกันค่ะ ไปลุ้นไปลุยด้วยกันนะคะ ว่าวารุตาวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ไปกันเลย มาพร้อมกับสามี รถตำรวจมาค่ะ รถตำรวจไปนู่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่เวสฟีดเซนโทรหรือเซนโทรของ Oberhausen นะคะ ผู้คนมางานกันค่ะ เราก็มาเก็บขวดพลาสติก เก็บขวดเหมือนเดิมค่ะ วารุตาเจอแจ็คพอตด้านหน้าแต่ยังไม่ขอเก็บนะคะ เนื่องด้วยว่าวารุตาต้องการกับกล่องพลาสติกค่ะ นี่คือเช็คพอร์ตค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเก็บขวดพลาสติกก่อนค่ะ ส่วนที่เหลือถ้าไม่มีขวดพลาสติกเราก็จะเริ่มเก็บขวดค่ะ นี่คือเจ็คพอร์ตเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ไม่เก็บขวดขอเก็บแต่กระป๋องนะคะ วารุตาได้เกือบเต็มรถแล้วค่ะ นี่ของวารุตาเก็บแป๊บเดียวเต็มรถแล้วค่ะ ในนี้ก็เกือบเต็มค่ะ ไปลุยกันต่อเลย มุมนู้นเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เมื่อกี้มีคนมาเก็บก่อนหน้าเราหนึ่งคน วารุตากับแฟนแยกกันเก็บนะคะ มุมนี้ก็มีแต่ขวด มีแต่ขวด ขวดแบบนี้เราไม่เอาวันนี้ไม่เอาต้องขอโทษขวดอีกแล้วนะคะ มุมนี้แจ็คพอตตรึมเลยค่ะ มีแต่ขวด มีแต่ขวดล้วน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  วันนี้วารุตาขอยังไม่เก็บนะคะ วารุตาเจออีกหนึ่งกระป๋อง ขอรีบทำเวลาค่ะ นี่ค่ะค่ะบ้า เมื่อกี้ตรงหน้างานคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผู้คนก็กำลังทยอยเข้า อุ้ย นี่ค่ะ รถของวารุตา ดูกันให้เต็มตาเก็บแป๊บเดียว แค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็มีผู้ชายมาเก็บ แล้วก็เขาก็เอาไปสองถุงใหญ่เลยค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ มีแต่ขวดแบบนี้ ถ้าขวดเล็กๆแบบนี้วารุตาขอแล้วกันนะคะ นี่อีกสามบาทหูยแล้วนาวไปเลยค่ะ ขวดสามบาทสามบาทสามบาท วันนี้ไม่อยากได้สามบาท แต่เมื่อไม่มีเก้าบาทก็จะเอาสามบาทค่ะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ นี่ห้าบาทใครเอากระดาษทิชชู่มาวารุตาขอเก็บนะคะ นี่ค่ะ เจ็คพอเจ็คพอวารุตาขอเริ่มเก็บขวด แต่เก็บขวดแบบเบาๆไม่หนักแบบนี้นี่คือโคโรนาค่ะ นี่คือแปะไอ้สามบาทเหมือนกันค่ะ วันนี้ถึงแม้ว่าคนจะไม่เยอะ แต่ก็มีอะไรให้วารุตาเสียใจอีกเหมือนเดิม นั่นก็คือขวดล้วนๆล้วนๆเลยค่ะ มาค่ะ มาช่วยวารุตาเก็บ วารุตาจะเก็บเฉพาะขวดเล็กๆนะคะ เพราะขวดใหญ่ราคาเท่ากัน แต่น้ำหนักเยอะ ฉะนั้นมันจะหนักรถของเราค่ะ ก็จะเอาขวดเล็กๆแบบนี้แบบนี้ค่ะ ขวดเล็กๆค่ะ เก็บเลยเก็บเลย วารุตาได้เต็มสูงได้เต็มนี้ได้อีกนี้ค่ะ วันนี้วารุตาก็ต้องขอโทษขวดที่หนักๆด้วยนะคะ คือ คือไม่ใช่ว่าไม่ไหว แต่มันคือเราไม่สะดวกจริงๆเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศฝนฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้ม วารุตาก็ขอภาวนาอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกนะคะ นี่ค่ะ อีกหกบาทวันนี้ไม่ได้แต่กระป๋องวันนี้ก็ต้องเก็บขวดกันแล้วค่ะ นี่อีกหกบาทขอเก็บก่อนค่ะ นี่จำนวนผู้คนที่มาเข้าดูคอนเสิร์ตแต่ยังไม่ถึงเวลาเล่นนะคะ เวลาเล่นก็คือเวลาสามทุ่มครึ่งผู้แต่วงดนตรีที่เป็นวงเล็กๆก่อนที่วงใหญ่จะเล่นนะคะ เขาก็เริ่มเล่นแล้วค่ะ แล้วผู้คนดูนะคะไม่เยอะดูบรรยากาศ ท้องฟ้า ดนตรีเริ่มมาเสียงเพลงมาแล้วค่ะ นี่คือวงดนตรีที่มาเล่นวันนี้นั่นคือ Electric Cowboy Techno นะคะ Techno Tour นี่คือรถของเขาเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้วรุตาอยู่ที่ Oberhausen นะคะ Benefizzentrum Arena Promenade ค่ะนี่ค่ะมุมนี้เลย วันนี้บรรยากาศไม่เหมือนวันก่อนนะคะ แล้วก็ขวดนี้เราก็ไม่เก็บเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บทิ้งไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ของเราค่ะของเรา เมื่อกี้แฟนก็เอาหนึ่งกระสอบปุ๋ยเอาไปใส่รถแล้วนะคะ มีแต่กระป๋องล้วนๆเลยค่ะ วันนี้เราคาดการณ์ว่าเราน่าจะได้ประมาณ สี่สิบ ยูโรค่ะ เราจะเอารถมาจอดมุมนี้นะคะ ไม่สามารถจะจอดได้เนื่องด้วยว่าเต็ม เต็มที่จอดรถเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นเขาก็ไม่ให้จอด คือนี่ค่ะ คือลานจอดรถ เต็มสุดๆ มุมนี้ก็จอดไม่ได้เพราะเป็นทางที่รถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกค่ะ เต็ม ลานจอดรถยังเต็ม แล้วคนตอนนี้ข้างในก็เต็มหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะวรุตาให้ดูลานจอดรถ ไม่สามารถที่จะเบียดเข้าไปสู่มุมไหนได้เลย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ลานจอดรถแล้วนะคะ ผู้คนทยอยเดินมาแต่ค่อนข้างที่จะน้อยทีเดียวเพราะว่าวงใหญ่เล่นตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ขวดขวดแล้วก็ขวดนู่นใช้นมสองถุงค่ะนู่นสามีเก็บใส่ถุงใหญ่แล้วค่ะ เก็บเลยใช้นมเร็วๆ เราไม่ได้เก็บขวดในงานเรามาเก็บขวดนอกงานแล้วกันนะคะ นี่ค่ะสามบาท สองข้างทางนี่คือต้นเกาลักหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเกาลัก แต่เกาลักแบบนี้ให้สัตว์กินนะคะ คนกินไม่ได้ค่ะ คนกินจะต้องเป็นเกาลักอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไปค่ะ สามีนำหน้าไปนู่นแล้วค่ะ วรุตาอยู่ตรงนี้ นี้ค่ะ เวโตรเวสฟิตเซนโทรอยู่ตรงป้ายนี้เลยค่ะ ป้าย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 นี้ค่ะ นี่วรุตาให้ดูนี้ค่ะ ป้ายนี้เลยเวสฟิตเซนโทร Oberhausen ค่ะโคคาโคล่าห้าบาทขอเก็บก่อนค่ะ นี่ของเราที่เก็บได้ในวันนี้ อันนี้คือพลาสขวดเบียร์ นี่กระป๋องเบียร์ นี่คือขวด นู่นก็ขวดค่ะ เราจะกลับบ้านแล้วก็เอาไปส่ง เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะคะ ว่าวรุตาได้เท่าไหร่งานนี้ค่ะ ไปเลย ผู้คนทยอยเข้านะคะ แต่เราขอเอาขวดกระป๋องไปส่งก่อนแล้วค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยคึกคัก เราจะมาส่งขวดกันที่นี่นะคะ เลียกู๊ดค่ะ นี่ของเรา นี่อีกขวดหนึ่งค่ะ นู่นค่ะ อีกหนึ่งกระสอบ แล้วก็อีกหนึ่งถุงค่ะ ของเราจอรอเครื่องนี้ อันนี้อีกเครื่องนี้ เมื่อกี้วารุตาเจอไม่รู้ของใคร เขาไม่เอาไป เจ็ดสิบห้า เซนวารุตาขอนะคะ เริ่มลุยกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คือมีสองเครื่องสุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ทำห้องต่างหากไว้สำหรับคนที่มาจ่ายขวดอย่างเดียวนี้ค่ะ นี่แฟนวารุตาลุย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 แล้วแล้วตู้นู้นขวด ตู้นี้พลาสติกค่ะ ลุยกันเลย ที่นี่มีที่ล้างมือให้ด้วยอุ้ยสุดยอดมากๆหลังจากที่เราเก็บขวดบางครั้งมันก็จะมีน้ำมีอะไรพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือให้ด้วยสุดยอด นี่ค่ะทุกคน เงินของวารุตาในวันนี้มาลุ้นกันค่ะว่าวารุตาจัดได้สักเท่าไหร่ไปกันเลย ก็มาดูพริกกันก่อนสีเหลือง สีแดง สีเขียวสวยจังเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ห้างนี้ห้างใหญ่มากๆ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะโหอย่างใหญ่อย่างใหญ่วารุตาเคยนึกถึงตอนที่อีกเมืองที่วารุตาไปหมูอย่างใหญ่แล้วก็ทันสมัยด้วยค่ะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น มาแล้วค่ะวารุตาได้ สี่สิบเจ็ดยูโรห้าสิบเอ็ดเซนต์ทำงานเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงได้มา พันเจ็ดร้อย โอ้โห ย พันเจ็ดพันแปด นับเลขกันไม่ถูกเลยค่ะ ดีใจดีใจสุดๆเลย เราได้เงินเมื่อกี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบคราวนี้จะไปเก็บขวดค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นคนเก็บขวดก็หลายคนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เพราะตอนนี้เรามี หนึ่งพันแปดร้อย บาทอยู่ในกำมือแล้วค่ะ เมื่อกี้วารุตาเห็นผู้หญิง โอ้ยใส่กระสอบ แล้วผู้ชายก็ปั่นจักรยานมาเก็บ และเดินสวนทางวารุตาไปอีกสองคน นี่คือ หนึ่งพันแปดร้อย วารุตาเก็บกับแฟนเป็นแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วเลือกด้วยนะคะ งานนี้มีเลือกขวดหนักไม่เอา เอาเฉพาะขวดเบาๆ เน้นแต่กระป๋องเบียร์กับขวดน้ำพลาสติกอย่างเดียวค่ะ แต่มารอบสองคราวนี้จะมาเก็บแต่ขวดแต่ไม่รู้ว่าจะมีเหลือให้วารุตาสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมกับวารุตาแล้วหรือยัง นี่คือรอบสอง เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะได้อะไรกันบ้าง รอบที่สองของเรามาอีกแล้วค่ะ เวสฟีดเซนโตมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นู้นค่ะ สัญลักษณ์ของ Oberhausen เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูบรรยากาศ เราจะไปเก็บรอบสอง รอบนี้ก็เป็นรอบชิวๆของเรานะคะ เมื่อกี้เราเห็นผู้คนมาเก็บกันเยอะแล้วเราก็เป็นหน้าใหม่ที่นี่เราไม่รู้จักแหล่งว่าเราจะไปเก็บตรงไหน แต่เราได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขนาดเราไม่รู้ที่นะคะ คนที่มาเก็บเขาก็รู้ที่ว่าทางเข้าหลักทางเข้ารองอยู่ตรงไหน วารุตาไปยืนอยู่ที่ทางเข้ารองเราก็เลยได้ไม่เยอะ สามีเริ่มเก็บนี่คือรอบที่สองของเรานะคะ ของวารุตารัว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 คนกำลังเดินเข้าไปในงานแต่อย่างช้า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 ๆเลยค่ะ จามบ้าเก็บก่อนจ้า รอบที่สองของเราเมื่อกี้มีคนไปยืนเก็บขวด แทนที่วารุตาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอเดินไปดูมุมข้างหน้านิดหน่อยค่ะ แต่วันนี้วารุตาคิดว่าเราน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ยูโร นั่นก็คือ สองพัน บาทค่ะ เทคนิคการทำงานแบบนี้นะคะ จะต้องคล่องตัว ว่องไว แล้วก็กล้าได้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะมัวมานั่งอายมายืนเก็บขวดแบบนี้ไม่ได้ต้องลุยอย่างเดียวเลยค่ะ คนเก็บขวดค่ะเก้าบาทค่ะ เก้าบาทค่ะ นี่คือสถานีรถนะคะ นี่คือเมือง Oberhausen แล้วก็นี่คือห้างค่ะ ขอเป็นเก้าบาทให้วารุตานะคะ ขอดูเก้าบาทค่ะ เดินกันต่อลุยกับวารุตาในวันนี้ที่เมือง Oberhausen ค่ะ มาถึงที่ก็ลุยกันเลยค่ะ นานๆมาที บรรยากาศด้านบนนั่นก็คือสถานีรถเมล์ค่ะ อยู่ด้านบน ไปดูกันบนสถานีรถ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีนะคะ ผู้คนก็เยอะแยะเหมือนกันนะคะ อีกหกบาทขอเก็บกันค่ะ ผู้คนมากมาย เมือง Oberhausen มุมนู้นสองขวดนะเธอ สุดท้ายวารุตาก็ทิ้งขวดไม่ได้ต้องมาเก็บขวดค่ะ นี่ค่ะ หกบาท สามียืนรออยู่มุมโน้นค่ะ ท้องฟ้าสีช่างสวยเสียเหลือเกิน เก้าบาทขอวรุตาเก็บก่อนนะคะ เจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ เก็บเลยเก็บเลย บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ อุ้ยวรุตาได้ยินเสียงเพื่อนร่วมเส้นทางค่ะ เก็บขวดดังป้องแป้งอยู่มุมนู้นค่ะ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยค่ะ เก็บขวดท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ และยิ่งสดชื่น ตอนนี้มีเงินอยู่ในกำมือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ นู่นสามีถือถุงเบาๆ ของวารุตาก็เบาๆค่ะ สามบาทขอเก็บก่อนค่ะ บอกว่านู่นเธอเก้าบาทว่าอย่างนั้น เดี๋ยวแฟนไปเก็บค่ะ ท้องฟ้าสีสวยมากๆเลยค่ะ มาเดินกับเรานะคะ ที่เมือง Oberhausen ประเทศเยอรมนีค่ะ อุ้ยนี้ค่ะ เขาก็เก็บขวด ตอนนี้แม้กระทั่งขวดก็ไม่มีให้เก็บแล้วค่ะ เนื่องด้วยว่าสมาชิก เขามาเก็บและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ถ้าเต็มเขาก็เก็บเต็มเขาก็เก็บค่ะ ฉะนั้นขยะจะไม่เยอะเหมือนกับที่บาเดไนเซคอนเสิร์ต สองหมื่น คนคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่ ทางเข้าเขามีหลายทางด้วยกันค่ะ ทำให้กระป๋องและขวดเกิดการกระจัดกระจายไปทุกทิศทำให้คนที่มาเก็บขวดก็สามารถยืนอยู่แต่ละจุดแล้วเขาก็สามารถเก็บขวดของเขาได้ค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย หก บาทขอเก็บกันค่ะ บรรยากาศสดชื่นมาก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 เลยค่ะ เก็บขวดท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ วารุตาสามารถเดินได้ทั้งคืนทีเดียวเลยค่ะ ดูนะคะจำนวนรถที่เขาเอามาเพื่อที่จะมาเล่นคอนเสิร์ต ขนดนตรี ขนนักร้อง ขนเครื่องดนตรี เยอะแยะมากมาย นี้ค่ะ วารุตาให้ดูอีกรอบ นี่ก็คือ Electric Cowboy Techno นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูผู้คนนะคะ เยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ วันนั้นที่ สองหมื่น คน เอ่อ เขามีทางเข้าทางเดียวนะคะ แต่ที่นี่มีทางเข้าถึง สี่ ทางด้วยกันค่ะ ทำให้เกิดการกระจายของผู้คน จุดตรงสีขาวนั่นก็คือจุดขายตั๋วนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ยูโร ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถซื้อตั๋วหน้างานแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ เรากำลังจะกลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้าน จะไปส่งขวดรอบที่สองกันค่ะมาลุ้นกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่ แล้วภาพรวมวันนี้ที่เมือง Oberhausen วารุตากับแฟนได้เงินเท่าไหร่ค่ะ นี่คือของรอบสองของเราในนี้เป็นขวด แล้วก็นี่คือขวดพลาสติก แล้วก็นี่คือขวดและพลาสติกไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
Da ist der Warte, stehen aber die Leute jetzt da.
รอบสองของเราค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ยกออกมาเลยจ้าชายนม อีกหนึ่งรถเข็นค่ะ ไปกันเลยค่ะ ลุยกันเลย เลียกูดนี่คือสถานที่ที่มาส่งขวดที่เมค่าขวดนะคะ ลุยกันเลยค่ะ สามีส่งตู้โน้นวารุตาส่งตู้นี้ค่ะ ของวารุตารอบสุดท้ายสามใบ เดี๋ยวไปขึ้นเงินกันที่ในห้างกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้วารุตาเก็บเป็นวันเก็บขวดแสนสบายแล้วได้เงินเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะมาแล้วจ้า สิบสอง ยูโร สี่สิบสี่ บวกอีกรอบแรก ห้าสิบเจ็ด ยูโร ห้าสิบเอ็ด เซนต์ รวมภาพรวมแล้วนั่นก็คือ หกสิบ ยูโรค่ะ หกสิบ ยูโร เมื่อตีออกมาเป็นเงินไทย หกสิบ คูณด้วย สี่ นั่นก็คือ หก สี่ ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย บาท โอ้ย เก็บขวดง่ายๆ สบายๆ ด้วยบรรยากาศแบบนี้ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย ได้ สองพันสี่ร้อย บาทมาอยู่ในกำมือของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนำเงินกลับบ้านสุขใจมากๆเลยค่ะ กำลังจะกลับรถกลับบ้านสามีบอกว่าเธอ เก้าบาทอยู่ข้างป้ายรถเมล์อ๋อ นี่ไงวารุตาเห็นแล้ว เก้าบาทจริงด้วย นี่ค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเราเยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแรงสู้ต่อค่ะ สำหรับวันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย